ทุกคนเห็นกลุ่มควันสีขาวๆนั่นไหมคะ คือภาพนี้โผล่มาในคลิปของน้องเจนนี่BLACKPINK แค่แวบเดียวเองนะคะ มองเผินๆเนี่ยเราไม่เห็นแน่นอนว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ แต่ภาพแค่นี้เนี่ยแหละค่ะ กลายเป็นประเด็นดราม่าใหญ่โตมากๆ เจนนี่BLACKPINK สูบบุหรี่ไฟฟ้าพ่นควันใส่ช่างแต่งหน้า เรื่องราวนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเตยเนชั่นสตอรี่สรุปให้ฟังค่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ก็มาจากช่อง Official ของน้องเจนนี่อย่างช่อง Jennierubyjane นั่นแหละค่ะ คือเขาได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอหนึ่งในคลิปก็เป็นเนื้อหาทั่วๆไปเกี่ยวกับน้องเจนนี่ค่ะ ไปทำนู่นทำนี่ความยาวก็ประมาณ สิบ นาที แต่เชื่อไหมคะ มีแค่แวบเดียวใน สิบ นาทีนั้นนั่นแหละค่ะ ดันมีคนตาดีๆ ไปมองเห็นว่ามีช็อตนึงที่น้องกำลังแต่งหน้าอยู่ในห้อง แล้วก็หยิบอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกับบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาสูบค่ะ แล้วก็พ่นควันออกมา แต่ขอกระซิบนิดนึงนะคะว่าคลิปในช่วงนั้นตอนนี้ Official ได้ลบออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ชาวเน็ตเขาแคปเอาไว้หมดแล้ว ทีนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะสิคะ ทั้งกลุ่มแฟนคลับเอ่ยกลุ่มแฟนแอนตี้เอ่ยเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยคือเขาไม่ได้ตกใจหรือไม่โอเคที่ศิลปินสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า หรือที่เรียกว่า pod หรอกค่ะ เพราะอายุอานามเนี่ยก็เยอะแล้วบรรลุนิติภาวะกันแล้ว เอาง่ายๆ คืออยากทำอะไรก็ทำค่ะ แต่ประเด็นของเรื่องนี้อยู่ที่ว่าน้องเจนนี่ดันไปสูบในห้อง แถมพ่นควันอยู่ในระยะที่ใกล้กับใบหน้าของช่างแต่งหน้ามากๆ ภาพที่ออกมาก็เลยดูไม่ค่อยจะเหมาะสมเท่าไหร่ค่ะ ด้วยความที่เป็นไอดอลด้วย คนยังติดภาพศิลปินเกาหลีอยู่ เอาง่ายๆ คือจะสูบก็สูบไปค่ะ แต่สูบในที่ที่ให้สูบ สูบในที่ที่เหมาะสมหน่อย เรื่องนี้สื่อเกาหลีเขาโหมข่าวกันหนักมากๆนะคะ ขุดลามไปยังเรื่องอื่นๆอีกเยอะมากๆค่ะ แต่ประเด็นที่คนเขาให้ความสนใจกันก็อาจจะเป็นเรื่องที่น้องมีอาการป่วยบ่อยค่ะ บางครั้งแสดงคอนเสิร์ตอยู่ก็ต้องลงจากเวทีกลางคัน หลายๆคนก็เลยตั้งคำถามค่ะ ว่าแล้วทำไมหลังเวทียังจะสูบอยู่อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูที่ข้อกฎหมายกันบ้างค่ะ คือที่ประเทศเกาหลีเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าถือว่าถูกกฎหมายนะคะ แต่การสูบในร่มถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายค่ะ แต่เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่เกาหลีค่ะ เกิดขึ้นที่ประเทศอิตาลี ซึ่งที่นั่นการสูบบุหรี่ไฟฟ้าของเขาก็ถูกกฎหมายเช่นกันค่ะ แต่การสูบในอาคารแบบนี้เราก็ต้องไปดูกันค่ะว่าแต่ละที่เนี่ยเขาผิดถูกยังไงกันบ้าง ชาวเน็ตเกาหลีคือเขาซีเรียสเรื่องนี้กันมากๆนะคะ ถึงขั้นเรียกร้องไปยังรัฐบาลเลยค่ะ ว่าขอให้ตรวจสอบเรื่องนี้ผ่านไปยังที่อิตาลีด้วย เพราะถ้าทำผิดจริงๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆ แต่ยังไงก็ตามค่ะ ทางค่ายเขาได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าเราอยากจะขอโทษอย่างจริงใจต่อทุกคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับการกระทำของเจนนี่ เจนนี่รับทราบแล้ว แล้วก็เสียใจอย่างสุดซึ้งต่อความผิดพลาดของเธอ ในการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในอาคาร ก่อให้เกิดอันตรายต่อทีมงานคนอื่นๆ เจนนี่ได้ขอโทษเป็นการส่วนตัวต่อสตาฟทุกคนในงานแล้ว เราขอโทษแฟนคลับที่ทำให้ผิดหวังเช่นกัน แล้วก็จะป้องกันสิ่งนี้ไม่ให้เกิดขึ้นในอนาคตอีก สุดท้ายแล้วทุกคนฟังเรื่องนี้มีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคะ คือการที่ศิลปินสูบบุหรี่ในอาคารเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงขนาดนั้นไหม ยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ แต่ว่ารบกวนไม่พาดพิงไปถึงบุคคลอื่นหรือว่าศิลปินคนอื่นๆนะคะ